ประโยชน์นะ ใครว่าโทโร่ไม่มีประโยชน์นี่ นี่เห็นไหม เขาจะตรวจตาสวนผักให้คุณแม่ ไม่งั้นนกมากินผักหมดเลยเนาะโทโร่เนาะ แล้วเก่งมากเลยนี่ เห็นไหม นี่เขาจะดูแล ดูแล ดูแลค่ะ นี่เลี้ยงแมวก็ดีเนาะ เขาจะไล่นกค่ะ เนี่ยประโยชน์ของเขา อันนี้เราขยายเพิ่มค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเร็ว มา มา มานี่เร็ว นี่เราขยายกล่องโฟมมาทางนี้ นี่จะปลูกผักเลย ผักส้ม พวกเป็นผักไทย ผักอะไรเนาะ ขึ้นฉ่าย ผักสะระแหน่ ผักแพว ได้หมดอะ ผักกระแยง ส่วนในเฮาส์นั้นจะเอาไว้ปลูกสลัดอย่างเดียว เพราะว่ามันเสียพื้นที่ไป เพราะว่าเราต้องอนุบาลเนาะ มันต้องใช้เฮาส์หนึ่งอนุบาล มันก็เลยเปลืองพื้นที่ อันนี้พามาดูแตง แตงร้าน นี่แตงร้านกำลังจะขึ้นค้างแล้วนี่ ปลูกในกระถาง ปลูกลงในกระถาง มีแมลงหวี่ขาวมาด้วยนะ เราฉีดน้ำแรงๆ อันนี้เอาถุงยางไว้ข้างใน เผื่อไอเวลารดน้ำนี่จะให้น้ำอยู่ข้างๆ นี่ แมลงหวี่ขาวเขาจะกลัว กลัวน้ำ จะต้องมาทำยังไงก็ได้ให้มันมีน้ำอยู่รอบๆ นอกนี่ เห็นไหมนี่ มันจะมีแมลงหวี่ขาวมาอยู่ ถ้าเราจับๆ เนี่ยมันจะบินว้องแว้งนี่ อันตราย ตัวอันตราย อันนี้ก็จะเป็นมะระค่ะทุกคน อุ้ย มะระเนี่ยใบด่าง มะระใบด่าง นี่มะระ มีทั้งไอ้นี่นี่เห็นไหม แมลงหวี่ขาวเยอะเลย แล้วก็มีฟักทองด้วย เราจะขึ้นไปตรงนี้นี่ อันนี้นี่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มานี่มาขึ้นมา จะไปไหนแล้ว แมลงหวี่ขาวมีเยอะมากเลย บ้านเรา อุ้ย ดู บินวงแวงหมดเลยนี่ ทำไงดีนี่ ตายแล้ว แมลงหวี่ขาวมาแล้ว เยอะมากเลย โอ้ ใครมีสูตรมั่ง สูตรไล่แมลงหวี่ขาว นี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ไออะไร อัญชันจ้ะ ส่วนอัญชันสีขาวของพี่ต้อมยังไม่ได้กล้าเมล็ดเลย นี่ อันนี้อัญชันสีม่วง เดี๋ยวจะปลูกสีขาวรวมกันดี นี่ แตงร้าน แล้วก็จะมีมะเขือเทศ อู้ ดอกไม้ก็สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ แล้วก็มีพริกชิงกันขึ้นกับต้นทุเรียน อันนี้ก็จิงชูฉายไม่ได้ทำกินสักที จิงชูฉายนี่ อันนี้ก็มะระเห็นไหม ขึ้นยาวแล้วนี่ มะระ อันนี้ก็มีแตง อันนี้ก็มีไอ้นี่ทั้งมะระทั้งไอ้นี่รวมกันทั้งข้าวโพด โอ้โห รวมกันเยอะมาก ส่วนนี้เราจะปลูกเนี่ย เอาไอ้นี่มา ว่าจะปลูก มีกะหล่ำปี แล้วก็มีพริก <coughs> นี่สมุนไพร พาชมสวน ดอกไม้ ไม้สวยเนาะ นี่จ้ะ นี่มะเขือ มะเขือ อันนี้ผักบุ้งแก้วในอ่างน้ำ อันนั้นก็แมงลักขึ้นมาแล้ว กินกับลาบเนี่ย ผักป้องห่าง กินกับลาบอร่อย พวกนี้ก็จะเป็นกระแยงสะระแหน่ ขึ้นช่าย ตรงนี้ก็จะลง นี่ อุ้ย ดูมะเขือ มะเขือสวยไหม มะเขือลอยในน้ำนี่ มะเขือ น้องเขาลอยในน้ำ จุ่มนี่ ว่าจะไปปลูก ยังไม่ได้ปลูกเลย มีมะเขือ เห็นไหม สวยมากเลย โอ้ เดี๋ยว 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 ต้องเอาลอยบนน้ำไว้ก่อน น้องเขาสวยมากเลย อ่อนอวบเปียบหมดแล้ว จะโดนปุ๋ย ขวางแบบนี้ดีกว่า ขวางขวาง โอ้ย สวยมากเลย ต้นมะเขือ มะเขือนี่เอาไปปลูกแบบนี้เลย นี่มะเขือเปราะ จับไปปลูกลงดินได้เลยนะคะทุกคน สวยมากเลย นี่เตรียมน้ำจะใส่ต้นกล้า อันนี้เกิดวันที่ 9 นี่ ลงอนุบาลเรียบร้อย นี่ ลงอนุบาลแล้ว ส่วนตรงนี้ที่เราเอามาเมื่อกี้นี้ พวกนี้ก็จะไปลงไอ้นั่น นี่วันที่ 16 นี่วันที่ 16 ก็จะไปลงลอยน้ำ ลอยน้ำ AB อุ้ย ดูผักกระถิน ผักกระถินกินฝักอ่อนได้แล้ว บ้านเราก็จะติดป่านู่น กระถินเยอะแยะเลย อุ้ย บวบงูที่ลงวันนั้นดู เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวที่หมักแล้วนี่ ดำๆ งามเร็วมากเลย โอ้ เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อน หลายอย่างจังเลย เห็นนั้นหันกล้องไปเนาะ เดี๋ยวเวียนหัว นี่จ้ะ วับ ลงไปแล้ว นี่ ลงไปลอยนี่ 7 วันก็จะเท่าพี่ 7 วันอีกที เขาก็จะครบ 14 วัน เราก็เอาไปอนุบาล ลอยอยู่ในนี้อีก 7 วันนะจ๊ะ นี่จ้ะ การทำผักให้ดูง่ายๆ ง่ายมากเลยน่ะ ถ้าแบบนั้นน่ะ เราไปทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีใครรดน้ำให้เรา ปล่อยเขาไว้ได้เลย ง่ายๆ เราไม่ค่อยมีเวลาก็เลยต้องปลูกในน้ำแบบนี้ ส่วนพวกนั้นก็รดอยู่ นี่จ้ะ งามๆ เลย